อ้าว เค้ก
ไปไหนมาเนี่ย อ่านหนังสือรอเป็นชั่วโมงเลย
อิวไปหาเจ๊หอมมา
ยูทำอะไรอ่ะ วันนี้ไม่มีการบ้านไม่ใช่หรอ
อืม รู้จักตารางสอนอ่ะ คืนนี้เค้กนอนนี่เหรอ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ยูจะไปนอนกับเจ้นะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เจ้ไม่ค่อยอยู่บ้านอ่ะ อิวคิดถึง
อิวก็ไม่ค่อยอยู่กับเค้กเลย เดี๋ยวนี้กลับบ้านหายหน้าหายตา ทำไมไม่ไปเล่นบ้านเค้กเหมือนเดิมอ่ะ
อิวอ่านหนังสืออ่ะ เค้กก็เล่นคอมคุยโทรศัพท์ไปสิ
งอนเค้กเหรอ
ไม่ได้งอน
งั้นหลบหน้าเค้กไหมอ่ะ
อะไร เค้กคิดไปเอง เค้กกลับไปนอนห้องสิ วันนี้อิวนอนกับเจ้ไง
มานั่งนี่ก่อน
อะไรอ่ะ
มาหาเค้กไง มาคุยดีๆมา
คุยอะไร
เนี่ยเห็นไหม ปกติอิวมานั่งแล้วเนี่ยไม่ถามเค้กกลับอย่างนี้หรอก
เอ้าอิวไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ เค้กคิดไปเอง
กดที่เค้กกลับบ้านช้าเหรอ
เปล่าไม่ได้โกรธ
ให้ได้เค้กจะกลับบ้านเร็วขึ้นโอเคไหม
ไม่เอา พรุ่งนี้อิวไม่นัดกับเพื่อนแล้วอะตอนเย็น อิวเองได้
เพื่อน ฟี่เหรอหรือกัง
แซนอะ เพิ่งรู้จักกันไม่นาน
เพื่อนใหม่เหรอ
อืม เพิ่งเจอกันที่ป้ายรถเมล์อะ
อยู่ห้องไหน โอเคเปล่า ไม่ใช่เกเรนะ
แซนเป็นคนดี
จะไว้ใจได้ไงเพิ่งเจอกันเอง ไปเดี๋ยวพามารู้จักกับเค้กหน่อยนะ
อิวดูแลตัวเองได้น่ะเค้กไม่ต้องยุ่งได้ไหมอะ
เค้กยุ่งเหรอ
คืออิวไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น อิวแค่หมายความว่าเค้กไม่ต้องมาเป็นห่วงหรือว่าสนใจเรื่องนี้ก็ได้
เค้กแค่เป็นห่วง
อิวขอโทษ
อย่าพูดงี้อีกนะ เค้กเสียใจ
ไม่พูดแล้ว
เค้กรู้ว่าอิวดูแลตัวเองได้ แต่ว่าถ้ามีอะไรก็มาบอกเค้กด้วย ได้ไหม
ไม่พูดแล้ว โอ๊ย เจ็บ
ขอโทษ แล้วสรุปคืนนี้ไปนอนห้องเจ๊หอมใช่ไหม มีเค้กก็ต้องกลับไปนอนห้องดิ
ก็ใช่อ่ะ
โอเค เค้กกลับไปนอนคนเดียวก็ได้ เจอกันพรุ่งนี้นะ
เค้ก คืนนี้เค้กนอนนี้ก็ได้
ไม่นอนกับเจ๊หอมแล้วเหรอ
ไม่ไปนอนแล้วอ่ะเปลี่ยนใจแล้ว
ใครชั่ว
ห้องตัวเองมีไม่นอน
ไม่ต้องพูดเลย ที่เมื่อก่อนอิวไปนอนห้องเค้กทุกวันเค้กไม่ห่วงห้องเลย ไปปิดไฟแล้วมานอนแล้ว
ก็ได้ก็ได้ วันนี้เคไม่คุยโทรศัพท์เหรอ
คุยไปแล้ว วันนี้พี่ลินนอนเร็ว
อ๋ออืม
อ่า น้ำเต้าหู้
ขอบคุณครับเจ๊
ครับ
กิน
อิวเป็นยังไงบ้างอะโอเคไหม
อืม ก็โอเคนะเจ๊
แล้วกับเค้กอะมีปัญหาอะไรไหมมีอะไรอยากเล่าให้เจฟังเปล่า
อืม ไม่มีเลยอ่ะเจ๊ กับเค้กเหรอ ก็เหมือนเดิมนะ
หรอ แล้วทำไมวันนี้มานั่งคนเดียวอะไม่ไปห้องเค้กหรอ
อืม เดี๋ยววันนี้เพื่อนเค้กมาทำงานด้วยอะดิอิวไม่อยากไปกวนอ่ะ เออเจ๊
หืม
อิวนึกออกแล้วมีอะไรอยากจะถามอ่ะ
ถามอะไร
พี่ได้มากวนหรือมาวุ่นวายเจ๊มั้งไหมอ่ะ
พีค
อืม
วุ่นวายยังไงอะ
เค้กเคยบ่นให้ฟังอ่ะว่าพักหลังนี้นะพีคมานอนบ้านเค้กบ่อยมากเลยเจ้เห็นบอกว่าพีคอยากมาเจอเจ้อ่ะ
แล้วจะอยากมาเจอเจทำไม
อืมไม่รู้นี่ แต่เพื่อนที่โรงเรียนเขาบอกกันเยอะแยะเลยนะเจ้ว่าพีคเจ้าชู้มากเลยนะ อิวไม่อยากให้เจ้ไปยุ่งด้วยเลยอ่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกยังเด็กกันอยู่เลย
อืม
ว่าแต่อิวห่วงเจเหรอเนี่ยฮะ
อืมห่วงดีเจ้
อืม
เจ้อยู่ทั้งคนเลยนะ ไม่อยากให้ใครมายุ่งอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะคิดมากเราอะฮะ อืมตัวแค่เนี้ยฮะ มัธยมอยู่เลยเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ไม่มีอะไร ไปทำกันบ้านต่อ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ก็ได้
มึงรีบขึ้นไปเอารายงานเลย
เออรู้แล้วนะกูก็รีบอยู่เนี่ย
ที่จริงรายงานมึงก็อยู่ที่นี่ทำไมไม่ทำที่นี่เลยวะแล้วค่อยไอ้เค้กตามมาก็ได้มึงจะดื้อไปบ้านแม่งทำไมวะ
จริงเสียเวลาชิบหาย
พูดมากพวกมึงอ่ะ
มึงก็แหละทำมาเป็นพูดดีอยากไปบ้านนั้นก็บอกเหอะกูรู้นะว่ามึงอ่ะ จะไปจีบพี่ต้นหอมใช่ป่ะ
กูก็รู้อย่าทำเป็นรู้ดีมึงอ่ะ
ถึงพวกกูไม่ใช่หมอรักอะแต่ก็ฟันธงได้เด้อเว้ยไอพีค
เลยเธอพวกมึงอ่ะกูไปเอาสมุดละ มึงมาทำไมกันเนี่ย ไปรอที่นู่นไปคนเดียวแป๊บเดียว
ไปวะ
งั้นก็ไปรอนั้นก็ได้
คิวไม่ได้งอน
อยู่งอน
ถ้าเค้กไม่เชื่อแล้วเค้กจะถามทำไมเล่า
หลบตายอย่างเงี้ย งอนชัวร์100%